โอ้สวัสดีชาว TellHardGame กันด้วยนะเราจะมาสอนการอัดคลิปเบื้องต้นนะครับ นะครับ อันนี้ฉบับคุณมาร์กนะครับ อันนี้ฉบับผมนะครับผมจะอัดคลิปยังไงนะครับ อ่ะ Google Google เขียนว่าโปรแกรม โปรแกรมที่หนึ่งที่ทุกคนต้องมีนะโปรแกรม Fraps นะครับ เวอร์ชันแนะนำไหมสามจุดห้าจุดเก้า Full นะครับ อ่า YouTube ดูนี้ เอ้ย ไม่ดูคลิป จะดู นี่ เนี่ยครับ มันจะมีวิดีโอมีไฟล์ จะมีนะครับเดี๋ยวกดไป อย่าไปสนใจนี้นะเป็น พี พี นะครับ ก็อย่าสนใจ อ่ะ ถ้าคุณได้นะ คุณก็ต้อง ให้มันเสร็จ เออ จบ อ่ะ อ่ะก็ต้องให้มันติดตั้งเสร็จก่อน เจ็ดวิ อ่า เสร็จแล้ว ก็เปิดนะครับ เปิด อ่า ก็จะมีเนี่ยครับ ก็จะติดตั้งให้ดูนะครับ ก็จะขึ้นมานี้ครับ ไม่ต้องไปดูนะครับ คัดเรียกอย่างเดียวครับ ครับ แต่ใครที่ใช้ซีเต็มก็เก็บไว้ได้ดีนะครับ อ่ะ เมื่อคนเสร็จแล้ว โปรแกรมก็มีหน้าต่างนี้นะโปรแกรมเนี่ย นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ อันนี้ก็ปรับอันนี้ ไอ พี เอส อันนี้ ถ้าคุณเปิดเกมอ่ะ เช่น Minecraft ถ้าคุณเปิดเกมอ่ะ นะครับ คุณคุณเปิดเกมอ่ะ จะมีไอ้เนี่ย แต่ถ้าคุณไม่อยากมีก็กดนี่ครับซ่อนไป แล้วก็อยากนี่ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีนะครับ ก็จะมีหมดอ่ะ อันนี้ก็ซ่อนกันปิดเกม ไปดีที่ Movie ครับ Windows เจ็ด นะ ให้ผมแนะนำใช้ Windows เจ็ด มากกว่านะครับ เอ็กซ์ พี อ่ะไม่ใช่นะครับ นี่ครับ ให้ให้ Windows เจ็ด นะ ให้ปรับ มันจะปรับมานี้ฮะ ให้ปรับนี่ แล้วก็กดคลิกที่นี่ครับ ปรับตามผม อันนี้คอมใครดีก็ full size หกสิบ เอฟ พี เอส สามสิบ เอฟ พี เอส ครับ ก็ half size ภาพแนะนำให้ เจ พี จี นะครับ อ่ะ ออกไปก่อน โปรแกรม โปรแกรมที่สองครับ Camtasia ครับ เป็นโปรแกรมตัดต่อนะ ถ้าคุณไม่ตัดต่อไฟล์มันก็จะเยอะนะครับ แนะนำให้ใช้เจ็ด นี่ครับ ก็ไปหา เนี่ย คลิปมีมากมายครับ ไปหาติดตั้งเอาเองนะ โปรแกรมที่สามนะ เฮ้ย อุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็ต้องมีไมค์นะครับ นี่ครับ ไมค์ ไมค์ตั้งโต๊ะ ภาพ ใครจะใช้ไมค์ติดหูฟังก็ได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะแต่ผมแนะนำให้ใช้ไมค์ตั้งโต๊ะมันจะดีกว่า มาปะ เออก็ตอนนี้ผมใช้ไมค์ตั้งโต๊ะเนี่ย นะครับ แต่ใครอยากทำ intro นะครับ intro พวก intro เท่ๆนะครับก็ใช้ Sony Vegas เนี่ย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  อ่าคราวหน้าก็จะมาสอนกันนะ อ่า แต่ถ้าอยากอัดคลิปกับเพื่อนนะแบบมีเสียงอะคุณก็ต้องมีโปรแกรมนะครับคือ Skype โปรแกรมนี้ครับ Skype ครับ นี่ครับ Skype เข้าไปที่นี่ กดนี่กดนี่ครับ ให้ผมแนะนำเว็บนี้เว็บนี้นะครับ เว็บของมันนะครับ นี่ครับ ก็กดที่ นี่ครับมันก็จะมี Windows เนี่ย มันจะมีสามอันน่ะ เนี่ยก็จะ อาจจะติดตั้งให้ดู นี่ครับ ผมไม่ขอติดตั้งกัน ขอหยุดก่อน ก็เนี่ยโปรแกรม Skype นะครับ อ่าเมื่อคุณได้โปรแกรม Skype เสร็จนะครับ มันจะมี on ไม่อยู่ on ไม่อยู่ ห้าม on ก็ไม่แสดงสถานะนะครับ ถ้าไม่แสดงสถานะเนี่ยคนคนก็เอาแต่ถ้านะครับ นะครับ แต่ถ้า Windows พี นะครับอัดคลิปกับเพื่อนอาจจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อนนะครับ ก็ไม่แนะนำไม่ใช่นะครับก็ใช้ Windows พี อันนี้นะฮะ อ่า ก็เสร็จนะครับ แค่นี้เองเฮ้ย นะครับ ใครไม่เข้าใจก็ถามมานะครับเฮ้ยเราสอนต่อ มันมีคนไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวทีเนี่ย ผมหาเทียง กับ ใครที่มาสอนโปรแกรม Fraps กันต่อ มูฟี่เนี่ยมันเป็นคนน้ำอ่ะเอ้ยจะถ่ายไงอ่ะอันนี้ครับ เอฟ เก้า เนี่ยแล้วเขาก็ปรับ เอฟ สิบ เอฟ สิบเอ็ด เอฟ เก้า แนะนำไม่ใช่ เอฟ เก้า อ่าถ่ายให้ดูนะ Enter Game อันนั้นอย่างนี้นะครับ เอาเวอร์ ขอเวอร์นี้นะ นี่ครับเฮ้ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับมันก็จะมีสี บางคนเอ้ยสี สีเนี่ยมันถ่ายเหรอถ้าคุณกด เอฟ เก้า ปุ๊บอ่ะ นี่ครับสีแดงนะครับ เมื่อคุณเสร็จแล้วคุณให้ไปดูที่ มาคอมพิวเตอร์ เฮ้ยไม่ใช่เออคอมพิวเตอร์อะ ไดที่คุณเก็บไว้นะครับ Movie นี่ครับมันจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีแดงครับ นี่ครับนี่ครับจะเป็นสีแดง นี่นะฮะมันก็จะเป็นสีแดงครับ นี่ครับจะเป็นสีแดงนะครับ เมื่อคุณได้วิดีโอเสร็จนะครับคุณก็ต้องไปตัดต่อนะครับ ถ้าตัดต่อปุ๊บมันก็จะไฟล์มันก็จะ ขนาดน้อยนะครับ ทำไมมันช้าจังวะ นี่ครับนะครับต่อหน้าตาเนี่ย ก็ เอาโฟลเดอร์ในคลิปผมนะที่ถ่ายเมื่อกี้นะครับก็เข้ามา ก็เข้ามาเลยนะครับตึ๊บ ขนาดเหรอ มันซูมได้ปะ นี่ครับ นี่หน้าจอใหญ่ ปึ๊บ อ่าก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นสีแดงครับโอ้ยเนี่ยครับจะเป็นสีแดง เนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงเนี่ยเสร็จแล้วครับ เข้าไปที่เมื่อคุณจะเซฟอะกดนี่ครับ นี่จะมี ผมแนะนำให้เฮดด้วย เด็ก ชื่อ บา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  ฟินิช เฮ้ย นี่ครับเสร็จแล้วครับ ออกไปครับ no นะครับก็เสร็จแล้วครับเข้าที่แอดมิน จะเก็บไว้ที่ไหนอะเออเก็บไว้ที่ไหนวะ ก็เสร็จนะครับ ก็ โปรแกรมก็เลือกวิดีโอเก็บไว้ครับไปหาเอาเองนะครับ ก็ แต่ใครที่บอกว่าสมัครสกายไม่ได้ก็โปรแกรมนี้ครับเทสามเนี่ยโปรแกรมเนี่ยนะอ่ะ ก็ขอจบคลิปไปแล้วครับสวัสดีครับ